การตอนกิ่งมะนาวนะครับเราสามารถเก็บเกี่ยวผลผลิตได้ไวกว่าการเพาะเมล็ดเป็นการขยายพันธุ์ที่ทำได้อย่างรวดเร็วลดค่าใช้จ่ายในการซื้อต้นพันธุ์เลือกกิ่งกระโดงนะครับมีสีเขียวปนน้ำตาลครับรากก็จะออกเร็วนะครับวิธีการทำนะครับควั่นกิ่งนะครับบริเวณใต้ตุ่มตานะครับควั่นให้รอบกิ่งแกะเปลือกออกนะครับแกะออกในลักษณะนี้นะครับขูดเนื้อเยื่อเจริญนะครับถ้าไม่ขูดมันออกรากยากนะครับทาน้ำยาเร่งรากนะครับทาบริเวณข้างบนนะครับเพราะว่ารากจะออกบริเวณนี้นะครับผ่าตุ้มตอนครับนำมาใส่ให้บริเวณด้านบนอยู่ประมาณกึ่งกลางตุ้มตอนนะครับรัดให้แน่นเลยนะครับรัดข้างบนแล้วก็ข้างล่างอีกนะครับถ้าเป็นหน้าแล้งตุ้มตอนของเรามันแห้งเราก็มาหยอดน้ำลงได้นะครับระยะเวลาในการออกรากก็ใช้ระยะเวลาประมาณ 3 อาทิตย์ หรือว่า 1 เดือนขึ้นไปนะครับการตอนมะนาวด้วยเทคนิคนี้ทดลองแล้วได้ผลดีครับ สวัสดีครับผมจ่าสิบเอกขุนแผนสีลาโคตรครับในวันนี้จะมาสาธิตวิธีการตอนกิ่งมะนาวครับ การขยายพันธุ์มะนาวนะครับสามารถทำได้หลายวิธีนะครับไม่ว่าจะเป็น1การตอนกิ่งการเสียบยอดการเพาะเมล็ดหรือว่าการทาบกิ่งครับแต่สำหรับในวันนี้นะครับเราจะมาสาธิตการตอนกิ่งครับ การตอนกิ่งมะนาวนะครับมีข้อดีคือเวลาเรานำไปปลูกแล้วเราสามารถเก็บเกี่ยวผลผลิตได้ไวกว่าการเพาะเมล็ดอีกอย่างหนึ่งก็คือเรามีต้นพันธุ์ดีเราก็สามารถขยายพันธุ์ได้เร็วนะครับมัน ไม่กลายพันธุ์เหมือนการเพาะเมล็ด การตอนกิ่งนะครับก็สามารถช่วยลดค่าใช้จ่ายนะครับในการที่จะไปซื้อต้นพันธุ์นะครับการตอนกิ่งนะครับเป็นการขยายพันธุ์ที่ทำได้อย่างรวดเร็วเวลาออกรากแล้วเราก็สามารถนำไปปลูกแล้วก็มันให้ผลผลิตได้เร็วครับ สำหรับอุปกรณ์ที่ใช้ในการตอนนะครับมี1ครับคัตเตอร์นะครับ2น้ำยาเร่งรากนะครับหรือว่าใครไม่มีน้ำยาเร่งรากก็ไม่จำเป็นต้องใช้ก็ได้ครับก็ตุ้มตอนครับ ก็พู่กันนะครับสำหรับจุ่มน้ำยาเร่งรากครับสุดท้ายนะครับคือเชือกฟาง สำหรับตุ้มตอนนะครับเราใช้แบบขุยมะพร้าวแบบนี้นะครับทำการแช่น้ำอย่างน้อย1คืนจากนั้นเราก็ทำการบีบนะครับบีบเอาเฉพาะส่วนที่เป็นขุยมะพร้าวนะครับแล้วก็นำมาใส่ในตุ้มตอนขนาดถุงของตุ้มตอนก็ประมาณ4x8นะครับเป็นถุงร้อนนะครับเราจะไม่มัดปากถุงนะครับเราจะทำการพับไว้อย่างนี้นะครับสำหรับความชื้นนะครับเราควรบีบน้ำออกให้เกือบแห้งไปเลยนะครับเพราะว่าช่วงนี้มันเป็นช่วงของหน้าฝนนะครับระยะเวลาการออกรากของมะนาวก็จะใช้ระยะเวลาไม่นานครับสามารถเก็บรักษาความชื้นได้ครับ หลังจากที่เรานำมาบรรจุถุงแล้วนะครับเราก็สามารถเก็บไว้ได้นานเลยนะครับจนกว่าที่ตัวขุยมะพร้าวข้างในมันจะแห้งครับ สำหรับการเลือกกิ่งมะนาวนะครับ สมมุติว่าเรามีต้นมะนาวพันธุ์ดีนะครับ เราจะทำการตอนวิธีการเลือกกิ่งนะครับ ก็เลือกกิ่งกระโดงนะครับ ตั้งในลักษณะนี้นะครับ สีของกิ่งของเราก็ไม่ควรที่จะอ่อนเกินไปนะครับ ให้ควรมีสีเขียวปนน้ำตาลนะครับรากก็จะออกเร็วนะครับ ไม่จำเป็นนะครับที่จะต้องเอากิ่งที่มีผลนะครับ เพราะว่าผลก็ไม่มีส่วนนะครับที่ช่วยให้ออกรากนะครับ ยิ่งมีผลทำให้รากออกช้านะครับ บริเวณตำแหน่งนะครับที่เราจะทำการตอนนะครับ เราควรทำความสะอาดออกเพื่อความสะดวกในการทำงานของเรานะครับ สำหรับวิธีการทำนะครับการควั่นกิ่งนะครับ ให้ประมาณนี้นะครับ ห่างจากตัวนี้ขึ้นมาประมาณ 3-4 นิ้ว การควั่นกิ่งนะครับ ให้ควั่นนะครับบริเวณใต้ตุ่มตานะครับ ควั่นให้รอบนะครับ ควั่นให้รอบกิ่ง ระยะการควั่นนะครับ ก็ประมาณ 1 นิ้วนะครับ หรือเรากะเอาครับหลังจากที่เราทำการควั่นข้างบนแล้วก็ข้างล่างแล้ว ต่อไปทำการแกะเปลือกออกนะครับ แกะออกในลักษณะนี้นะครับ เหตุที่ทำการควั่นใต้ ตุ่มตานะครับ ก็คือรากของต้นมะนาวนะครับ ก็จะออกตรงบริเวณนี้นะครับ ขั้นตอนต่อไปนะครับทำการขูดเนื้อเยื่อนะครับ เนื้อเยื่อเจริญนะครับออก ถ้าไม่ขูดก็มันออกรากยากนะครับ คล้ายๆว่าขูดท่อน้ำเลี้ยงครับ ขั้นตอนต่อไปนะครับ เป็นการทาน้ำยาเร่งรากนะครับ โดยเราทาบริเวณส่วนข้างบนนะครับ เพราะว่ารากจะออกบริเวณนี้นะครับ จากนั้นปล่อยให้น้ำยาเร่งรากแห้งสักครู่หนึ่งนะครับ หลังจากที่เราทำการทาน้ำยาเร่งรากนะครับปล่อยให้น้ำยาเร่งรากแห้งไปสักครู่หนึ่งนะครับ ต่อไปนะครับเราจะการนำตุ้มตอนนะครับมาใส่นะครับ โดยการผ่าตุ้มตอนนะครับผ่าครึ่งนะครับแค่นี้พอนะครับ จากนั้นทำการแหวกออกนะครับ แล้วนำมาใส่นะครับ ให้บริเวณด้านบนให้อยู่ประมาณกึ่งกลางตุ้มตอนนะครับ มันจะเป็นที่ออกรากนะครับ ต่อไปนะครับ ให้ทำการนำเชือกฟางนะครับ มารัดนะครับ รัดให้แน่นเลยนะครับ การรัดนะครับ รัดข้างบนแล้วก็รัดข้างล่างอีกนะครับ ทำการตัดนะครับ เพื่อให้ดูเรียบร้อยครับ หลังจากที่เราทำการรัดตุ้มตอนเสร็จแล้วนะครับ ก็เป็นการเสร็จขั้นตอนวิธีการตอนกิ่งนะครับ ข้อควรระวังนะครับในการตอนครับ เราไม่ควรที่จะเลือกกิ่งที่มันเล็กเกินไปนะครับ หรือว่ากิ่งที่มันมีความแก่เกินไปนะครับ ความยาวของลำต้นที่เราที่จะต้องตอนนะครับ อย่างน้อย 30 เซนขึ้นไป แล้วก็การควั่นกิ่งตอนนะครับ ไม่ควรที่จะควั่นต่ำจนเกินไปครับ เพราะว่ามันจะไม่สะดวกในการทำงานของเราครับ การดูแลรักษากิ่งตอนของเรานะครับก็ไม่ได้ทำอะไรมากครับถ้าเป็นหน้าแล้งถ้าสมมุติว่าตุ้มตอนของเรามันแห้งเราก็มาหยอดน้ำลงได้นะครับระยะเวลาในการออกรากของกิ่งตอนครับสำหรับมะนาวนะครับก็ใช้ระยะเวลาประมาณ 3 อาทิตย์หรือว่า 1 เดือนขึ้นไปนะครับมันก็จะสามารถตรวจดูรากของมะนาวที่ออกมาได้เลยนะครับ สำหรับการเติมน้ำในหน้าแล้งนะครับ เราควรหยอดนะครับจากข้างบนลงข้างล่างนะครับ แต่ถ้าเป็นหน้าฝนนะครับ เราไม่ควรไม่จำเป็นที่จะมาเติมน้ำนะครับ เพราะว่าการรักษาความชุ่มชื้นในตุ้มตอนก็พอเหมาะนะครับ ที่จะออกรากได้ครับ หลังจากที่เราตอนไปแล้วนะครับ ประมาณ 1 เดือนรากก็จะของเขาก็จะออกมานะครับ ในช่วงแรกนะครับ รากก็จะมีสีขาวนะครับ ออกบริเวณทั่วตุ้มตอนเลยนะครับ การที่จะตัดแล้วไปชำหรือว่าไปปลูกได้ให้สังเกตรากนะครับ ถ้ารากมีสีน้ำตาลหรือว่าสีเหลืองเข้มๆนะครับ เราก็ตัดไปชำหรือว่าไปปลูกได้เลยนะครับ ขั้นตอนการตัดนะครับ ให้ตัดลงมาจากตุ้มตอนประมาณ 2 เซนหรือว่า 1 เซนก็ได้ครับ ตอนมะนาวได้เกือบทุกสายพันธุ์นะครับสำหรับต้นนี้ครับก็คือตอนเราตอนต้นมะนาวพันธุ์แป้นพิจิตรครับสำหรับมะนาวในสวนของเรานะครับ เริ่มจากเรานำต้นพันธุ์มา 1 ต้นนะครับ จากนั้นเราก็ทำการตอนด้วยวิธีนี้นะครับ เทคนิคนี้ทำการขยายให้มันมีความมากขึ้นนะครับ แล้วก็สามารถเก็บผลผลิตได้ทั้งปีครับ สำหรับท่านผู้ชมนะครับที่รับชมรายการนี้อยู่นะครับ การตอนกิ่งมะนาวนะครับ เป็นวิธีการขยายพันธุ์มะนาวอีกวิธีหนึ่งนะครับ ที่ให้ผลผลิตได้ดีนะครับ แล้วก็วิธีการทำและก็ขั้นตอนการทำไม่ได้ยุ่งยากอะไร อีกทั้งยังช่วยลดต้นทุนในการซื้อกิ่งพันธุ์ การขยายพันธุ์มะนาวนะเป็นทำได้ง่าย แล้วก็มะนาวสามารถนำไปใช้ประกอบอาหารในชีวิตประจำวันได้ครับ การตอนกิ่งนะครับเป็นการทำเพื่อหารายได้อีกอย่างหนึ่งนะครับ โดยการตอนกิ่งเพื่อที่จะไปจำหน่าย หรือจะทำการตอนเพื่อปลูกภายในสวนของเรานะครับ เพื่อที่จะจำหน่ายผลของมะนาวนะครับ เป็นการสร้างรายได้ให้กับครัวเรือนของเราอีกทางหนึ่งนะครับ การตอนมะนาวด้วยเทคนิคนี้ทดลองแล้วได้ผลดีครับ